วันนี้จะมาแนะนำวิธีการเบลอภาพโดยใช้โปรแกรม InShot ขั้นตอนแรกเราต้องเซฟภาพ ตัวนี้ลงในเครื่องก่อน เมื่อเราเซฟภาพ ตัวนี้ที่เราจะใช้สำหรับการเบลอหน้าไว้ในเครื่องแล้ว เราก็เปิดโปรแกรม InShot ขึ้นมา เรากดไปที่รูปภาพ เสร็จแล้วเราเลือกภาพที่เราต้องการจะเบลอหน้า เราได้รูปภาพนี้ขึ้นมานะครับ วิธีการก็คือการเบลอหน้าโดยเราใช้ปุ่มสติกเกอร์ กดปุ่มสติกเกอร์ ก็จะมีสติกเกอร์ขึ้นมาเยอะแยะ แต่ทีนี้เราจะใช้ภาพที่เราเซฟไว้ในเครื่องเมื่อสักครู่ เรากดไปที่ปุ่มสี่เหลี่ยม เสร็จแล้วกดที่เครื่องหมายบวก เสร็จแล้วก็ไปเลือกภาพที่เราเซฟไว้ในเครื่องที่จะใช้ในการเบลอ เราก็จะเห็นว่ามันเป็นลักษณะนี้ที่เราทำไว้แล้ว เราก็ลดขนาดลงให้มันพอดีกับช่วงใบหน้า เสร็จแล้วเมื่อได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วก็กดเครื่องหมายถูก เรียบร้อยแล้วเราก็กดบันทึกที่อยู่ด้านบน กดโฆษณาออก เครื่อง